โอ้ แล้วขึ้นมาก็มาดูวิวสูดเมฆเข้าไปแบบนี้มัน fresh มากๆครับตอนนี้ร่างกายผม เหมือนเกิดใหม่ครับ ผมไปมาหลายที่แล้วนะผมว่าที่เนี่ยไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Dreamlist รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปใช้ชีวิตตามความฝันนะครับ เรายังคงอยู่กับการเดินทางตามความฝันบนภูเขาไฟ Rinjani ประเทศ Indonesia นะครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เริ่มต้นออกเดินทางบนเส้นทางอันแสนยากลำบาก และสุดแสนทรหด เพื่อจะขึ้นไปพิชิตยอด Rinjani ที่ความสูง 3,726 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ การเดินทางในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ความเหนื่อยล้าและความยากลำบากของเส้นทางทำเอาหลายคนเนี่ยท้อจนอยากจะหันหลังกลับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งเดียวครับที่ทำให้เราสู้ต่อก็คือ หัวใจที่จะพาพวกเราทุกคนขึ้นไปยืนโบกธงชาติไทยบนจุดที่สูงที่สุดของภูเขาไฟ Rinjani ให้ได้สำเร็จครับ ภูเขาไฟ Rinjani แห่งนี้ครับยังมีความงดงามของธรรมชาติมากมาย ที่จะรอตอบแทนความสำเร็จของเราในครั้งนี้ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับยินดีรับสู่รายการ Viewfinder ครับเรายังคงอยู่ที่ภูเขาไฟ Rinjani ครับที่ประเทศ Indonesia บนเกาะ Lombok ซึ่งวันนี้ครับเราจะเดินลงครับ เดินลง เลาะขอบ น่าจะเป็นขอบปากปล่องอีกอันหนึ่งนะครับ ลงไปดูที่ทะเลสาบที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งน้ำตก มีน้ำพุร้อนที่เราสามารถลงไปอาบน้ำแช่ตัวได้ผมอยากไปอาบน้ำมากๆแล้วครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่2คืนแล้วผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือการลงไปเล่นน้ำในทะเลสาบวันนี้ครับไปครับ เราเริ่มเดินแล้วครับไกด์ของเรานำทางแล้วเราต้องเดินลงไปทางนี้ครับแล้วก็เลาะไป เพื่อที่จะไปถึงทะเลสาบ จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมีสัญญาณ 3G ครับเพราะว่าเมืองอยู่ทางนั้นนะฮะก็โอกาสสุดท้ายที่จะได้เล่นโซเชียลมีเดียสักนิดนึง
จุดหมายปลายทางแรกของเราในวันนี้อยู่ที่บริเวณทะเลสาบด้านล่างครับ ใจกลางปากปล่องภูเขาไฟ Rinjani ที่ระดับความสูงประมาณ 2,100 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ เป็นหนึ่งในจุดไฮไลท์ของการเดินทางในครั้งนี้ครับ
จากจุดนี้ลงไปเนี่ยจนถึงข้างล่างเนี่ยจะเป็นชันๆเป็นหน้าผาเป็นหินเป็นจุดที่คนได้รับอันตรายบ่อยที่สุดเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดให้เราระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนแต่ผมว่าฟานซิปันน่าจะโหดที่สุดแล้วล่ะที่เคยไปมา
เส้นทางลงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องเดินลัดเลาะลงไปตามไหล่เขา ในลักษณะของหน้าผาหินที่ชันครับและก็ลื่นพอสมควร ซึ่งไกด์เนี่ยได้บอกกับเรานะครับว่าเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดที่เราจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ต้องดูลายดีๆดูลายหินดีๆเอาที่ว่าเราก้าวเหยียบแล้วก็ มีที่รองรับเท้าเรา นะครับและอยู่ในก้าวที่ เราก้าวอย่างมั่นใจ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ Amazing มากๆครับเราเดินลงมาจากทางด้านบนฮะเรามองย้อนขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นหน้าผาใหญ่สูงชันมากๆไม่น่าเชื่อว่าเราจะเดินลงมาได้ครับ มาตรงนี้เราจะเห็นเป็นร่องเขาครับซึ่งเมฆเนี่ยกำลังจะก่อตัวจากด้านล่างแล้วก็พุ่งผ่านร่องนี้เข้ามาครับเมฆจะค่อยๆเคลื่อนตัวเนี่ยเข้าไปที่ทะเลสาบ แล้วก็เข้าไปปกคลุมทะเลสาบเหมือนช่วงสายๆประมาณสัก 10 โมง 11 โมงเมื่อวานถ้าคุณผู้ชมได้ดูเทปที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับตอนที่ผมขึ้นไปบนยอด summit เนี่ยหลังจากที่ summit เสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เดินลงมาเนี่ยเมฆเนี่ยจะค่อยๆมาปกคลุมข้างล่างไปหมดแล้วเราก็จะอยู่ทางด้านบนเหนือเมฆแล้วค่อยๆเดินลงมาแล้วก็เดินมุดเมฆลงมา มันเป็นความรู้สึกที่ฟินมากๆเลยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกมุมมองนึงเลยพอเราลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วมองดูเมฆทางด้านบนเนี่ยมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งผมว่าทริป Rinjani นี่เป็นทริปที่สนุกนะครับเพราะว่าเราจะเดินเที่ยวทั่วเลยเราก็จะได้เห็นหลายๆมุมมองของทัศนียภาพของที่นี่ซึ่งผมไปมาหลายที่แล้วนะผมว่าที่เนี่ยไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปถึงจุดแวะของเราตรงนู้นนะครับตรงบริเวณ lake นะครับน่าใช้เวลาประมาณอีกชั่วโมงนิดๆหวังว่าเมฆจะยังไม่เข้ามาปกคลุมเยอะจนเกินไป รีบไปครับ สดชื่นครับ สูดหมอกเต็มๆ
เออเย็นปอด เย็นปอดเลยอะ
หายร้อนเลย
หลังจากที่เราเดินผ่านช่วงที่เป็นหน้าผาหินมาไม่นานนะครับ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศอันสุดฟิน กับเมฆหมอกที่ลอยมาปะทะร่างกายของเรา อากาศที่เย็นสบายทำเอาทุกคนนั้นลืมความเหนื่อยล้ากันไปเลยครับ
กำลังจะถึง lake แล้วครับ วิวสวยมากๆโอ้ยนี่ถ้าเมฆมันเปิดอีกสักหน่อยนี้จะสวยงามมากๆเลยผมว่าโชคดีละที่เราแบบมาตอนเช้าๆเนี่ยเดินลงมาแล้วก็ได้เห็น2อารมณ์มีทั้งแบบไม่มีเมฆแล้วก็มีเมฆด้วยเดี๋ยวเราไปกันต่อครับจากจุดนี้ลงไปถึงที่จุดที่เราจะไปที่ริมเลคเนี่ยประมาณ30นาทีครับ ถึงแล้ว อยากสัมผัสน้ำมาก ร่างกายผมต้องการการอาบน้ำเพราะว่า3วันแล้วเดี๋ยวผมจะโดดลงไปในน้ำเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือทะเลสาบหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมจะลงอ่ะผมไม่สนใจละ นี่คือทะเลสาบ Rinjani ซึ่งเกิดขึ้นจากปากปล่องภูเขาไฟเกิดการปะทุขึ้นมาปะทุขึ้นมาแล้วก็เกิดปล่องนะครับเมื่อเกิดปล่องเรื่อยๆเนี่ยตรงกลางจะเป็นแอ่งฝนตกลงมาตกลงมาตกลงมาน้ำก็จะอยู่ในนี้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เปรียบเสมือนฝายกั้นน้ำแต่น้ำตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถลงไปว่ายน้ำเล่นได้ไม่ใช่น้ำที่เป็นพิษเหมือนที่คาวาอิเจียนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการไหลลงมาของกำมะถันจากภูเขาไฟผมว่ามันเป็นความมหัศจรรย์นะครับที่เราสามารถเดินทางด้วยเท้าของเราเนี่ยนะฮะขึ้นไปดูจากบนยอดจากบนอากาศด้านบนนะฮะมองผ่านเมฆลงมานะครับแล้ววันนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างมองผ่านเมฆขึ้นไป โห สุดยอดครับการเดิน Treking เนี่ยผมว่ามันเป็น every moment ทุกๆขณะของการเดินเนี่ยเราต้องเสพวิวเสพการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติให้ได้ครบสวยจริงๆ
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ความพิเศษของภูเขาไฟ Rinjani แห่งนี้นะครับก็คือเป็นภูเขาไฟที่ซ้อนภูเขาไฟ เนื่องจากว่าตรงกลางของปล่องภูเขาไฟนั้นมีทะเลสาบที่คนท้องถิ่นตั้งชื่อว่าซีการาอานักเลกแล้วก็มีภูเขาไฟลูกเล็กอีกหนึ่งลูกชื่อว่าภูเขาไฟบารูตั้งอยู่กลางทะเลสาบบริเวณนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญนะครับที่ทำให้ Rinjani นั้นมีความงดงามแตกต่างจากภูเขาไฟลูกอื่นๆในประเทศ Indonesia ครับ
ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เดินข้ามน้ำมาฮะเราก็จะเป็นช่องพอดีแล้วลมเนี่ยก็จะแรงมากพัดเมฆผ่าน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 มาผมว่าจริงๆแล้วบรรยากาศของการมาอยู่ที่เลคตรงนี้เนี่ยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยผมว่าสวยนะเพราะว่าเราจะนั่งดูเห็นเมฆวิ่งผ่านเข้าไปในเลคเห็นเมฆวิ่งผ่านมาทางภูเขามันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะเนี่ยเหมือนมองไปทางเนี้ยเราก็จะเห็นเมฆผ่านต้นสน ผ่านเข้ามาใน lake ทางด้านโน้นเนี่ยพื้นดินเนี่ยจะไม่มีต้นไม้เลยเพราะว่าเป็นภูเขาไฟครับอันนั้นคือภูเขาไฟบารูครับเป็นภูเขาไฟที่กำลัง active อยู่นะครับอยู่ใจกลางของ Rinjani อีกทีหนึ่งทางด้านนั้นเนี่ยจะเห็นน้ำเหลืองๆนั่นคือน้ำที่เป็นกำมะถันแล้วก็ยังเดือดยังร้อนอยู่เลยบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเห็นควันเนี่ยพุ่งออกมาจากพื้นดินนะครับแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยยัง active อยู่นะครับยัง active อยู่เขาบอกครับว่าน้ำบริเวณนี้เนี่ยลึกถึง200 เมตรนะฮะตรงจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนปากปล่องเก่านะครับแล้วก็ปลาที่มีปลาเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาบอกว่าประธานาธิบดีซูฮาโตมีนโยบายให้เอาพันธุ์ปลาจากพื้นล่างเนี่ยขึ้นมาปล่อยบนนี้ มาตรงนี้ก็โอ้ปากปล่องภูเขาไฟเปิดมาให้เห็นนิดนึงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิดมานิดนึงครับนั่นเห็นควันออกมานิดนึงเอาล่ะ อยากลงน้ำใจจะขาดแล้วครับเดี๋ยวไปตรงจุดที่เป็นน้ำตกดีกว่าแล้วก็ไปดูว่าน้ำพุร้อนเนี่ยเป็นยังไงของที่นี่นะครับไปแช่น้ำกันไป น้ำตกครับ ตกลงมาจากทะเลสาบทางด้านในฮะไหลลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราต้องมาหาจุดแช่น้ำเล่นตรงนี้ล่ะ สดชื่นมากน้ำเย็นมาก แล้วข้อดีคือว่าตรงนั้นครับตรงนี้มีท่อออกมาตรงนั้นเนี่ยเป็นน้ำร้อนเป็น hot spring เราสามารถลงไปแช่น้ำร้อนได้ด้วยแล้วก็อาบน้ำเย็นได้ด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนแล้วผมจะไปลุย นี่คืออะไรฮะกระหายน้ำ
ผมไม่ได้โดนน้ำมา2-3 วัน
โอ้ย
ลงบ้างดีกว่า
นี่แบบยิ่งกว่าสปายครับน้ำเย็นเสร็จลงน้ำร้อนลงน้ำเย็นลงน้ำร้อนโอ้ย happy ช่วงเวลาแห่งความสุขครับช่วงเวลาที่ มนุษย์อย่างเราเดินเหนื่อยๆมา ประมาณ2 วันเต็มๆนะครับไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ได้มีน้ำถูกร่างกายใช้แต่ผ้าเปียกเช็ดตามร่างกาย moment ที่ได้แช่ลงมาในน้ำเนี่ยนะฮะมันสุดยอดมากๆแล้วยิ่งมีน้ำร้อนอุ่นๆแบบนี้แล้วก็มีน้ำเย็นๆตรงนี้เนี่ย มันใช่เลย fresh มากๆครับตอนนี้ร่างกายผม เหมือนเกิดใหม่ครับความเหนอะหนะเหนียวตัวเนี่ยหายไปหมดแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะต้องออกเดินทางเดินไต่เขาขึ้นไปครับไปที่ขอบ crater หรือขอบภูเขาไฟเนี่ยฝั่งหมู่บ้านเซเนรุและถ้าเราโชคดีเย็นนี้เราอาจจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินไปกันครับ
หลังจากที่แช่น้ำกันจนชุ่มฉ่ำกันไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับ จุดหมายต่อไปอยู่ที่ขอบเครเตอร์อีกด้านหนึ่งที่ชื่อว่าเซเนรู Crater Rim นะครับ
การเดินในช่วงแรกๆนะครับจากบริเวณน้ำตกเนี่ยไปที่แคมป์ของเราในวันนี้เนี่ยเราจะเดินลัดเลาะกับทะเลสาบเดินมาเรื่อยๆครับภูเขาไฟบารูก็โผล่มาปรากฏตัวให้เราเห็นครับเห็นควันพวยพุ่งออกมาเป็นทรงโคนครับเป็นทรงโคนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ โอ้ อยากไปดูใกล้ๆเหมือนกันนะ แต่ก็เสียว ไปครับไปกันต่อ
คุณผู้ชมครับเสน่ห์ของการเดินที่ภูเขาไฟ Rinjani แห่งนี้นะครับก็คือวิวของสองข้างทางในระหว่างที่เราเดินนั้นเนี่ยจะมีลักษณะความงดงามที่ไม่เคยซ้ำกันเลยสักวันหนึ่งนะครับช่างเป็นการเดินทางที่น่าประทับใจเกินจะบรรยายจริงๆครับ
ชันมากเลยครับ ทางขึ้นมาวันนี้ชันเลยจาก lake ขึ้นไปที่เซเนรูเนี่ย ดูสิฮะ ทุกคนต้องปีนป่ายขึ้นมาอีกนิดเดียวครับจะถึงครึ่งทาง เราไปจอดกันตรงนั้นอีกทีนึง ตรงนี้เป็นจุดครึ่งทางครับจากทะเลสาบทางด้านล่างเนี่ยเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังขอบเครเตอร์ทางด้านบนที่เรียกว่าเซนารูนะครับ ก็ อย่างที่เห็นฮะผมนั่งได้อีก2ชั่วโมงครับวิวแบบนี้นี่มันสุดยอดมากๆเลยอ่ะเป็นทะเลสาบแล้วก็เป็นเมฆวิ่งเข้ามา เมฆวิ่งทางด้านบนแล้วทะเลสาบก็เป็นสีลายๆเจ๋งนะคุณเป็นไง
สุดยอดครับ แต่ละวันนี่ไม่มีอะไรซ้ำกันเลย
มันไม่ซ้ำเลยมันเหมือนอยู่คนละที่กันน่ะแบบโอเคมาเที่ยว
มาสาม
Rinjani มันเหมือนเป็นจุดเล็กๆนะแต่มันไม่เล็กนะเดินไปแต่ละที่นี่วิวมันเปลี่ยนไปหมดอะนะ
เหมือนเล่นเกมแล้วเป็นด่านไปเรื่อย
เปลี่ยนด่านไปเรื่อยหนึ่งนี่ยังไม่ขึ้นมานะสาวๆเอามาแล้วเหรอ
ๆมาแล้วนี่มาแล้วนี่ เดินมาแล้ว
เป็นไงบ้างเห็นขี้เปล่า จริงๆเรื่องการเข้าห้องน้ำที่นี่นะครับจากประสบการณ์เนี่ยเมื่อกี้คุณนุ่นได้ลองใช้ที่ฉีดก้นไปเรียบร้อยแล้วคือจริงๆเขาจะขุดหลุมไว้ให้เราครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็น ซุ้มบังไว้ให้เรา ก็ต้องมีศิลปะในการเข้านิดนึงจริงๆถ้าคุณผู้ชมมานะฮะผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยคงไม่ทำแบบนี้อย่างน้อยก็บุกเข้าไปในป่าหน่อยแล้วก็ไปแบบแอบๆนิดนึงก็ได้นะอันนี้คือแบบคุณขี้อยู่ข้างทางเลยอ่ะ
นี่ตรงไหลทางนะฮะ
พี่เล่นหลายทางเลยอ่ะบางทีเพื่อนยืนต้องยืนหลบให้คนแซงอาจจะไปเหยียบได้ไง
แล้วแถมไม่ปิดไว้ด้วยนะ
มาขนาดนี้ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว นะ มันอยู่ในป่านะ
ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะ
จากจุดนี้ต้องเดินไต่เขาขึ้นไปอีก2 ชั่วโมงครับทางด้านบนก็จะถึงจุดที่เราจะนอนกันอาจจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินครับถ้าโชคดีแต่ว่าพระอาทิตย์จะตกดินอยู่หลังภูเขาลูกนี้เราต้องปีนขึ้นไปตรงจุดที่แคมป์อยู่แล้วก็มองไปอีกด้านหนึ่งซึ่งอาจจะเห็น ทะเลแล้วก็เกาะ Gili Island ที่เราจะไป
ขอขอบคุณบาร์บีคิวพลาซ่า
เดินขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยเราก็เห็นภูเขาไฟบาลูชัดมากๆเลยเมฆก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาปิดบังทะเลสาบนี่เป็นเมฆชุดใหญ่เลยทะลุผ่านรูที่เรา ผ่านตรงน้ำตกนั้นเข้ามาครับแล้วก็จะผ่านเข้ามา เห็นภูเขาไฟอยู่ตรงกลางเนี่ยผมว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยสวย คุ้มค่านะมาช่วงเดือนนี้ได้เห็นเมฆเห็นภูเขาเห็นสีที่มันไม่ได้เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีเขียวอยู่ ไปครับลุยกันต่อ
หลังจากที่เราเดินสัมผัสธรรมชาติอันน่าทึ่งมาตลอดทางกว่า 6 ชั่วโมงด้วยกัน ในที่สุดก็มาถึงบริเวณเซเนรูเครเตอร์ริมบนความสูง 2,641 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ จุดพักค้างแรมของเรา ซึ่งเราจะได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติในบริเวณนี้กันแบบเต็มอิ่มเลยครับ
สำเร็จแล้วครับ ในที่สุดการเดินอันหฤโหดของเราในวันนี้ก็สำเร็จครับ จริงๆผมว่าการเดินในวันนี้เนี่ย โหดแต่ว่าไม่โหดเท่ากับวันที่เราขึ้นไปพิชิตยอดทางด้านบน ลองดูสิครับ ดูความชันจากตรงนี้สิครับเราเดินขึ้นไปได้ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนฟ้าเปิดๆเรามาดูกันอีกทีหนึ่งฮะเสียดายมากๆฮะจริงๆตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่อยู่ตรงขอบพอดี เราจะต้องมองเห็นทั้งสองด้านนะครับก็คือเห็นทางด้านนี้ที่มีเลคมีภูเขาไฟมียอด Rinjani ทางด้านบนพอมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสันเขาลงไปแล้วก็เมฆเต็มไปหมดเลยผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเห็นมหาสมุทรฮะตอนเช้าๆนะครับ เราก็น่าจะเห็นเกาะที่เราจะไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมขอพักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่าเหนื่อยกันมามากแล้วแคมป์ของเราอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพักแรมกันที่นี่ครับ แต่มองดูยอดข้างบนแล้วมันภาคภูมิใจนะคุณนุ่นนะ
สุดยอดครับ
ว่าเราขึ้นไปได้ยังไงอะนะ
ขึ้นไปได้ไงก็ไม่รู้
ช่วงนั้นนะมันโคตรชันเลยนะ
บรรยากาศความงดงามยามเช้าที่เซเนรูเครเตอร์ริมแห่งนี้นะครับ งดงามสมคำล่ำลือจริงๆ เมื่อเรามองย้อนกลับไป สามารถเห็นถึงความงดงามของทะเลสาบ และก็ยอดของ Rinjani ที่เราไปพิชิตมาแล้วได้อย่างภาคภูมิใจครับ
โอ้โห วิว สุดยอดมากๆฮะ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย ผมตื่นมาตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาสาดแสงส่องลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไล่เฉดมาครับ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นสีของทะเลสาบเนี่ยสวยมากๆเลย ขึ้นเป็นสีน้ำเงินเข้ม ทางด้านนั้นเนี่ยจะขึ้นเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นเป็นเฉดเป็นลำแสงลงมา แล้วก็เห็นยอดเลย นั่นคือยอดของ Rinjani มองจากตรงนี้เนี่ยผมยังงงกับตัวเองอยู่ว่าเราเดินขึ้นไปได้ยังไง นะครับ เดินขึ้นไปได้ยังไงมันสูงมากๆ แล้วมันชันมากๆครับ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลย ว่ามีความมานะอุตสาหะในการปีนป่ายขึ้นไปเอาธงชาติไทยไปโบกสะบัดบนนั้นสำเร็จ นะครับ สุดยอดจริงๆ แล้วยังเดินลงมาถึงทะเลสาบข้างล่าง แล้วเมื่อวานไต่ขึ้นมาบนนี้อีกเนี่ย โอ้โห กำลังใจและกำลังกายของพวกเราเนี่ยเต็มร้อยจริงๆครับ เมื่อก่อน Rinjani เนี่ยเกิดขึ้นจากภูเขาไฟ Rinjani ซึ่งก็คือยอดทางด้านบนนะครับ ซึ่งจะมีปากป่องอยู่ทางด้านบน ซึ่งภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยเกิดครั้งแรกเมื่อปี 1994 ไม่นานมานี้เองฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยเกิดภูเขาไฟลูกใหม่ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็กำลัง active อยู่ แล้วก็พ่นควันพ่นปล่อยก๊าซออกมาตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกกันว่ากูนุงบารูจานี กูนุงเนี่ยแปลว่าภูเขา บารูเนี่ยแปลว่าใหม่ จารีนี่ก็น่าจะแปลว่าภูเขาไฟนะครับ รวมๆกันก็กลายเป็นภูเขาไฟลูกใหม่นั่นเอง ล่าสุดเนี่ยปะทุปี 2015 และ 2016 เนี่ย 2 ปีติดเลย พอปะทุขึ้นมาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังมีบางคนก็ยังอยู่ที่นี่ก็ต้องวิ่งลงมาแล้วก็ลงไปข้างล่าง แต่ว่าไม่ได้รับอันตรายอะไรนะครับ แต่ว่าสนามบินบาหลีเนี่ยต้องปิด เพราะว่า volcano ash หรือเถ้าธุลีภูเขาไฟเนี่ยพุ่งขึ้นไปบนฟากฟ้าเนี่ยใหญ่เหมือนระเบิดปรมาณูนะครับ ไกด์ของเราบอกว่าเขาอยู่ทางด้านบนเนี่ยเขารีบวิ่งลงไป แล้วก็พานักท่องเที่ยวเนี่ยลงไปข้างล่าง จริงๆการมาเที่ยว Rinjani เนี่ยถ้าถามผมผมว่ามันมีความเสี่ยงนะ เพราะว่าภูเขาไฟเนี่ยเขายังปะทุกันอยู่ตลอดเวลา แต่ไงก็ตามเถอะ คนที่อ่อนแอเนี่ยผมไม่แนะนำให้มานะฮะ Rinjani เนี่ยต้องแข็งแรงเพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังในการเดินเนี่ยค่อนข้างเยอะผมไปเดิน ABC มาแล้วที่เนปาลนะครับเดิน10 กว่าวันเนี่ย ผมว่าเดินง่ายกว่าที่นี่เยอะครับที่นี่เนี่ยเดินยากนะครับที่นี่กับฟานซิปานเนี่ยถ้าต้องเดินเนี่ยผมว่าความโหดเหี้ยมเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ที่นี่เนี่ยตอนเดินขึ้นไปพิชิตด้านบนเนี่ยมันจะเป็นทักษะในการเดินที่ไม่เหมือนการเดินที่อื่นเพราะมันเดิน2ก้าวล่วง1ก้าว2ก้าวล่วง1ก้าวฉะนั้นเนี่ยความพร้อมเนี่ยต้องมีตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผมจะจำไปจนตาย1จุดฮะว่าผมได้มามี moment มีความรู้สึกดีๆตรงนี้ การเดินทาง Treking ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเป็นการเดินทางที่ตอบโจทย์ผมว่าผมตั้งใจว่าผมจะมาพิชิตยอด Rinjani ให้ได้1 Dream List ของผมได้ถูกเครื่องหมายถูกติ๊กไปแล้วว่าเช็คเรียบร้อย เรามาแล้วที่นี่เราทำสำเร็จแล้วแต่มันจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าผมไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ดีสำหรับทริปในครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณเพื่อนๆของผมแล้วก็ทีมงานของผมทุกคนนะครับ ที่ช่วยเหลือกันนะฮะ ลองคิดดูฮะถ้าเผื่อเรามาเดิน Treking คนเดียวเนี่ยมันคงจะน่าเบื่อมากแล้วมันคงจะต้องแบบไม่สนุกอะแต่เรามากับเพื่อนๆเรามีการพูดคุยหยอกล้อช่วยเหลือกันเขาเรียกว่าแชร์อารมณ์ร่วมกันเช่นแบบเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกัน เจออาหารไม่อร่อยก็เจอพร้อมกันก็เอามาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยผมว่า moment ตรงนี้มากกว่าที่จะทำให้เราจดจำนอกเหนือจากวิวที่สวยงามแล้วเพื่อนร่วมทางที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทางที่ดีของผมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอิรุสุครับพาหนะคู่ใจของผมที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งปีเอาละครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับออกไปลุยสวรรค์ของนักดำน้ำบริเวณเกาะกีลี่อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ